สนับสนุนโดย Beger Cool Diamond Shield เย็นทนทานสวยนาน สิบห้า ปี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เวลาเนชั่นเจาะข่าวเช้าแล้วนะคะ เราเจอกันวันเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้อยู่กับเราสองสาวเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
คุณหมิวอุบลรัตน์และพลอยปิยวรรณค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะข่าวการเมืองก็มีความเคลื่อนไหวนะคะมาให้เราได้เกาะติดนะคะก็คุยกันไปแบบสบายๆแล้วกันนะคะวันเสาร์อาทิตย์นะคะเอ่อเรื่องแรกวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของพรรคการเมืองที่กำลังจะมีการเปิดตัวในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือแปดมีนาคมนะคะนั่นก็คือพรรคก้าวไกลนะคะคุ้นๆไหม
ใช่ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ คุณคุณนะ
คุ้นๆนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาบ้างแล้วนะคะสำหรับพรรคก้าวไกลนะคะเป็นพรรคการเมืองที่จะเปิดตัวแล้วก็สสของอดีตพรรคอนาคตใหม่นะคะห้าสิบห้าคนก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในพรรคก้าวไกลนะคะคาดว่าจะมีการเปิดตัวเนี่ยก็คือแปดมีนาคมนะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนชื่อหัวหน้าพรรคนะคะมาเป็นคนนี้เลยนะคะคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะทางด้านของเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะหรือว่าเลขาธิการกกต.ก็คือพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเนี่ยในฐานะที่เป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ยนะคะ
อืม ถูกต้อง ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยนายทะเบียนพรรคการเมืองได้รับการแจ้งขอเปลี่ยนชื่อและกรรมการบริหารพรรคเดิมเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีชื่อว่าพรรคร่วมพัฒนาชาติไทยนะคะ
อืม
จะเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกลก็ได้ทำการตรวจสอบว่าที่ประชุมใหญ่สามัญของพรรคเนี่ยนะคะก็มีการทำไปตามขั้นตอนข้อบังคับของพรรคมีการตอบรับการเปลี่ยนแปลงชื่อนะคะซึ่งการเปลี่ยนแปลงชื่อพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็มีการทำกันไปตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้เหลือเพียงแค่การประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นเองนะคะคุณพลอยแล้วก็เดี๋ยววัน่พรุ่งนี้เนี่ยแปดมีนาคมนะคะที่มีกระแสข่าวว่าอดีตสสของอดีตพรรคอนาคตใหม่ห้าสิบห้าคนเนี่ยจะเข้า
ใช